เอาที่นี่เลยไปที่สมุทรสงครามฮะ
อืม
ร้านนี้บรรยากาศดีครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าคุณสามารถอร่อยริมน้ำและบริการระดับโรงแรม ห้า ดาวเลยครับ นี่ดูสถานที่ซะก่อนฮะคุณผู้ชม้ฮะ
โอ วิวอลังอยู่นะ
คาเฟ่ริมน้ำแบบนี้ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ แล้วก็นี่ร่มรื่นสวยงาม นี่ดูภาพมุมสูงก่อนนะคุณผู้ชมฮะจริงๆที่นี่เป็นที่พักด้วยนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะไปพักก็ไปพักได้เหมือนกันนะ แล้วก็นี่ดูบรรยากาศ Birdcage by asita ครับผมนี่ดูบรรยากาศในร้านก่อนอุ้ยมีน้องตุ๊กตาหมีด้วยนะฮะนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็บรรยากาศแบบริมน้ำแบบนี้นะคุณผู้ชมครับผมนี่เขาบอกว่าอาหารก็น่าสนใจนี่มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมอาหารก็มีทั้งอาหารไทยอาหารเทศนะครับ แล้วก็ของขึ้นชื่อของสมุทรสงครามด้วยนะครับ หรือว่าเป็นอาหารแบบสไตล์ฟิวชั่นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
แบบพวกอะไรนะสปาเกตตี้ปลาเค็มอะไรต่างๆ เหล่านี้นี่ผัดไทยก็มีครับคุณผู้ชมครับผม
เออ
หรือว่าจะเป็นของทอดนะพวกนะ dip ทั้งหลายต่างๆ นี่ฮะโอ้หลากหลายเลย และทานของคาวเสร็จแล้วเขามีของหวานด้วยนะนี่จัดเป็นชุดเป็นเซตแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับผมหรือว่าจะเป็นแบบเนี้ยฮะทานแล้วแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะสีสันสดใสแบบนี้นะฮะนี่อุ้ยดูดูดูนี่เป็นกาแฟเป็นอะไรต่างๆ เหล่านี้นะฮะนี่ฮะทานกันเนี่ยหลากหลายเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมเรียกว่าคือสามารถไปพักผ่อนไปเที่ยวกันได้ ซึ่งเจ้าของร้านนี้นะครับอาสิตาวิมลชัยจิตบอกว่าอยากให้ที่นี่เนี่ยเป็นที่พักผ่อนของทุกคน มีของอร่อยหลากหลายนะฮะพร้อมกับบริการมาตรฐานโรงแรม ห้า ดาวด้วย และก็ขายในราคาที่จับต้องได้นะครับ หลายคนบอกว่าอุ้ยแพงหรือเปล่า ไม่นะคุณผู้ชมเค้กกับเครื่องดื่มเนี่ยเริ่มต้นที่ หกสิบ บาทเขาบอกว่าถ้าใครอยากเห็นวิวแม่น้ำเนี่ยต้องไปนั่งที่ดาดฟ้าที่เปิดโลกแล้วก็บรรยากาศดีอย่างที่เราให้ดูภาพมุมืสูงแบบนี้เนี่ยแหละครับอ่ะเราลองไปฟังเสียงของเจ้าของร้านนี้กันครับ
อ ม ค่ะ
เป็นคาเฟ่เปิดใหม่เลยนะคะ เปิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็ให้บริการสำหรับลูกค้าทั่วไป ไม่พักกันในรีสอร์ทก็สามารถแวะมาทานได้นะคะ เรามีกาแฟอร่อยๆให้ทาน มีเครื่องดื่มหลากหลาย มีของทานเล่น มีเซต afternoon tea แล้วก็ยังมีอาหารด้วย กาแฟหลักสิบแต่วิวหลักล้านนะคะ เพราะว่าที่เห็นเนี่ยติดกับคลองเลย ตอนนี้น้ำลงค่ะ น้ำขึ้นนี่คือน้ำเต็มตลิ่งเลย ส่วนข้างบนมีชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็ไว้ดูพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากเลยนะคะ
โอ้นี่ทีมข่าวเราก็ไปถ่ายนะบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปฮะจะพักที่นี่ก็ได้นะฮะเพราะว่ามีวิวธรรมชาตินะครับผมก็มีห้องพักหลากหลาย
ค่ะ อืม
มีกิจกรรมพายเรือให้อาหารปลาด้วยแบบนี้นะฮะเด็กๆน่าจะชอบกันนะครับผมแล้วก็สมุทรสงครามเองก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่จังหวัดเล็กๆ
อืม
แต่น่าเที่ยวมากนะฮะร้าน Birdcage by asita ครับอยู่ที่ Asita Eco Resort นะครับตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ
Facebook นะครับ Asita Eco Resort นะครับผมใครไม่ได้ไปพักรีสอร์ทอย่างที่เจ้าของบอกนะฮะคุณผู้ชมไปทานร้านอาหารเขาได้นะฮะผมบรรยากาศดีเลยวันนี้นำมาฝากกันนะฮะจากสมุทรสงครามไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือว่ายามเย็นแบบนี้นะครับ
อืม โอ้ บรรยากาศดีมากนะคะ